Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาตามหนึ่งสิทธิ์ที่เปิดในส่วนของปุ่มสีเขียวให้ลงทะเบียนใหม่รับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้ปิดโครงการไม่มีเปิดอีกแล้วนะคะ และอีกหนึ่งกลุ่ม สามสิบ กันยายนนี้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกัน ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านเช็คสิทธิ์เข้าไปในระบบก่อนเสียสิทธิ์ไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปิดโครงการแน่นอน สามสิบ กันยายนนี้ทั้งสองโครงการค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ จะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในการตรวจสอบ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ที่เปิดปุ่มสีเขียวให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงิน ลงทะเบียนใหม่อีกรอบนะคะ รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้ และอีกหนึ่งโครงการก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ซึ่งจะปิดโครงการเช่นเดียวกันค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายนนี้ค่ะเริ่มที่โครงการเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในส่วนของกลุ่มตกหล่นผู้มีสิทธิ์โอนเงินไม่สำเร็จกว่า ห้าหมื่น รายนะคะ ยังคงไม่ได้ลงทะเบียนรีบลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก่อนทางกระทรวงการคลังจะยุติการโอน สามสิบ กันยายนนี้ จากกรณีที่นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ขยายเวลามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท โครงการไม่ทิ้งกันนะคะโดยเปิดให้ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เสร็จสิ้นแล้ว และก็ยังมีผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาทั้งหมดอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม ล้านคน แต่ยังคงเหลือสิทธิ์ที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินเลยอยู่ที่ เจ็ดหมื่น คนนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังภายหลังเปิดให้ลงทะเบียนรอบสอง แล้วก็โอนเงินซ้ำนะคะ ต่อเนื่องทุกสัปดาห์เลย คงเหลือผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จจำนวนอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน คน ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนซ้ำอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นใครยังไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอยู่ในกลุ่มตกหล่นนะคะ รีบตรวจสอบสิทธิ์ของท่านในโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม และมีข่าวมานะคะว่าจะไม่มีการเปิดโครงการมาตรการเยียวยาในส่วนของโครงการเราไม่ทิ้งกันเพิ่มอีก ซึ่งขณะนี้ยังมีการโอนต่อเนื่อง แต่ว่าจะเปิดปุ่มสีเขียวผู้ที่มีสิทธิ์แต่ว่ายังไม่โอนเงินไม่สำเร็จให้กับอีกกลุ่มที่ตกหล่นที่ยังไม่ได้รับเงินเท่านั้น ก่อน สามสิบ กันยายนนี้ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านนะคะ คุณผู้ชม นี่ก็คือโครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ข้ามฟากมาอีกโครงการหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ซึ่งจะปิดโครงการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เช่นเดียวกันค่ะให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม แปดหมื่น รายนี้นะคะ รีบแจ้งบัญชีรับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านนางอัญชนาตราโชนะคะ รองเลขาธิการสสกกล่าวว่า ด้านการอุทธรณ์ทบทวนสิทธิ์พบว่ามีเกษตรกรขอยื่นเรื่องอุทธรณ์จำนวนกว่า หนึ่งแนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบห้า ราย เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ความซ้ำซ้อนแล้วพบว่ามีเกษตรกรที่เข้าเกณฑ์ที่สามารถจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรได้เพียง เจ็ดหมื่นหกร้อยเจ็ด รายนะคะ ขณะที่การขอคืนสิทธิ์มีเกษตรกรขอคืนสิทธิ์และรายละเอียดอื่นๆอีก แต่ทั้งนี้ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรที่ขอแจ้งเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนนั้น คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้จะพิจารณาแล้วก็เสนอเข้าครม.โดยเร็วที่สุดนะคะ ดังนั้นก่อนที่โครงการจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้กลุ่มเกษตรกรที่ยังไม่แจ้งเลขบัญชีนะคะ รีบแจ้งเลขที่บัญชีให้กับธกส.โดยเร็ว ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม หรือว่าธนาคารธกส.ในพื้นที่นะคะที่ เอช ที ที พี เอส สแลช สแลช เอ จี อาร์ ไอ ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ โดยเกษตรกรสามารถแจ้งเลขที่บัญชีของธนาคารใดก็ได้ แต่หากถ้าเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ก็จะยิ่งสะดวกและก็รวดเร็วในการโอนเงินมากที่สุดค่ะ นี่ก็คือข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดสำหรับ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ซึ่งทั้งสองโครงการนี้จะสิ้นสุดโครงการและไม่เปิดโครงการอีกในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ หากเกษตรกรหรือว่าในส่วนของเราไม่ทิ้งกันท่านใดที่ยังไม่ได้รับเงินรีบลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ของท่านก่อนชั่วสิทธิ์ไม่ได้รับเงินและปิดโครงการนะคะ Esan Zap นำคลิปข่าวสารมาบอกและแจ้งเรียนให้ทราบค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ